หน้า สองร้อยเก้าสิบห้า ตั้งแต่สมุจจยักขันธกะวรรณนาเป็นต้นไป สมุจจยักขันธกะวรรณนา วินิจฉัยในสมุจจยักขันธกะพึงทราบดังนี้ ในคำว่าชารตังมานัตตังนี้มีวินิจฉัยว่า มานัตสี่อย่างคืออปฏิชันนมานัตหนึ่ง ปฏิชันนมานัตหนึ่ง ปักขมานัตหนึ่ง สโมทานมานัตหนึ่ง ในมานัตสี่อย่างนั้นที่ชื่อว่าอปฏิชันนมานัตได้แก่มานัตที่สงฆ์ให้ภิกษุผู้ควรแก่มานัตโดยความเป็นผู้ต้องอาบัติล้วนเท่านั้นไม่ต้องให้ปริวาสเพื่ออาบัติที่ไม่ได้ปิดที่ชื่อว่าปฏิชันนมานัตได้แก่มานัตที่สงฆ์ให้แก่ภิกษุผู้อยู่ปริวาสเสร็จแล้วเพื่ออาบัติที่ปิดไว้ที่ชื่อว่าปักขมานัตได้แก่มานัตกึ่งเดือนที่สงฆ์ให้แก่นางภิกษุณีเพื่ออาบัติที่ปิดไว้หรือมิได้ปิดที่ชื่อว่าสโมทานมานัตได้แก่มานัตที่สงฆ์รวมคือผสมกันได้บรรดามานัตสี่อย่างนั้นสโมทานมานัตนี้พึงทราบว่าเป็นอปฏิชันนมานัตตามพระบาลีว่ามานัตหกราตรีเพื่ออาบัติที่ไม่ปิดไว้เมื่อจะให้สโมทานมานัตนั้นถ้าภิกษุผู้ต้องอาบัติตัวเดียวพึงให้ตามในที่กล่าวแล้วในอปฏิชันนมานัตนี้แลถ้าต้องอาบัติสองตัวหรือสามตัวหรือยิ่งกว่านั้นคำว่าเอกังอปัตติงอันท่านกล่าวแล้วฉันใดเล่า คำว่าทเวอปัตติโยติโสอปัตติโยก็พึงกล่าวฉันนั้นแต่ที่ยิ่งกว่านั้นถ้าแม้เป็นจำนวนร้อยหรือจำนวนพันพึงกล่าวว่าสัมภหุลาวิธีให้สำหรับอาบัติเหล่านี้ที่สงฆ์จะพึงรวมอาบัติแม้มีวัตถุต่างๆกันให้ข้าพเจ้าจะกล่าวในการให้ปริวาสเมื่อมานัตอันสงฆ์ทำกรรมวาจาด้วยอำนาจแห่งอาบัติให้แล้วอย่างนั้นมานัตตจาริกะภิกษุพึงสมาทานวัตตามในที่กล่าวแล้วว่ามานัตตังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิดังนี้นั่นแลที่สีมาแห่งโรงทีเดียวในที่สุดแห่งกรรมวาจาว่าเอวเมตังทารยามิ